อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ เอเสเคียลบทที่ 8 บทที่ 9 บทที่ 10 ฮีบรูบทที่ 13 ประจำวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2022 เรามาเริ่มกันที่เอเสเคียลบทที่ 8 สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในวิหารของพระเจ้า ในวันที่ 5 เดือนที่ 6 ของปีที่ 6 ขณะที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ในบ้านข้าพเจ้าและบรรดาผู้อาวุโสของยูดาห์นั่งอยู่หน้าข้าพเจ้า พระหัตถ์ของพระยาเวห์องค์เจ้านายลงมาบนข้าพเจ้าณที่นี้ และข้าพเจ้าก็มองดูและเห็นรูปลักษณะของชายคนหนึ่ง จากส่วนที่มีลักษณะของเอวลงไปนั้นเป็นไฟ เหนือเอวขึ้นไปมีลักษณะสุกใสเหมือนทองสำริดแวววาว ท่านยื่นส่วนที่เป็นรูปปั้นนั้นออกมาจาก จับผมที่ศีรษะข้าพเจ้า และพระวิญญาณทรงยกข้าพเจ้าขึ้นระหว่างพื้นพิภพและฟ้าสวรรค์และทรงนำข้าพเจ้ามาถึงกรุงเยรูซาเล็มด้วยนิมิตของพระเจ้า มายังทางเข้าประตูด้านเหนือของลานชั้นในอันเป็นที่ตั้งรูปเคารพแห่งความหวงแหน ซึ่งเร้าให้เกิดความหวงแหน ดูสิพระสิริของพระเจ้าแห่งอิสราเอลก็อยู่ที่นั่น มีพระลักษณะเหมือนที่ข้าพเจ้าได้เห็นในที่ราบและพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยบัดนี้จงเงยหน้ามองไปทางทิศเหนือ ข้าพเจ้าจึงเงยหน้าไปทางทิศเหนือและนี่แน่ทางทิศเหนือประตูแท่นบูชาตรงทางเข้ามีรูปเคารพที่เร้าความหวงแหนนี้อยู่ที่นั่น และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเจ้าเห็นหรือไม่ว่าพวกเขาทำอะไรคือสิ่งน่าสะอิดสะเอียน ยิ่งใหญ่ที่พงศ์พันธุ์อิสราเอลทำกันนั้นอยู่ที่นี่อันจะทำให้เราไปจากสถานนมัสการของเราและเจ้ายังจะเห็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนยิ่งกว่านี้อีก และพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาถึงประตูลานและเมื่อข้าพเจ้ามองดูดูสิ มีช่องหนึ่งอยู่ในกำแพงและพระองค์ตรัสกับ ข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจง และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเจาะเข้าไปในกำแพงและเมื่อข้าพเจ้าเจาะเข้าไปในกำแพงนี้เนี่ยมีประตูอยู่ประตูหนึ่ง และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงเข้าไปไปดูสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนอันชั่วร้ายซึ่งเขาทั้งหลายทำกันที่นี่ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเข้าไป และได้เห็นดูสิเป็นภาพสลักบนผนังโดยรอบมีภาพสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดและสัตว์น่ารังเกียจ รวมทั้งรูปเคารพทั้งหมดของพงศ์พันธุ์อิสราเอล และมีพวกผู้ใหญ่ของพงศ์พันธุ์อิสราเอล70 คนยืนอยู่ข้างหน้ารูปเหล่านั้นและมี อาสัญญาบุตรชาฟานยืนอยู่ในหมู่พวกเขาทั้งหลาย ต่างก็มีกระถางไฟอยู่ในมือ กลิ่นและควันของเครื่องหอมก็ลอยขึ้นไปข้างบน และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ย เจ้าได้เห็นไม่ใช่หรือว่าพวกผู้ใหญ่ของพงศ์พันธุ์อิสราเอลทำอะไรอยู่ในที่มืด แต่ละคนต่างก็อยู่ในห้องรูปเคารพสลักของตนเพราะเขาทั้งหลายพูดว่าพระยาเวห์ไม่ทอดพระเนตรเห็นเรา พระยาเวห์ทรงทอดทิ้งแผ่นดินนี้เสียแล้ว พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าด้วยว่าเจ้ายังจะเห็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนที่พวกเขาทำมากยิ่งกว่านี้อีก และพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาถึงทางเข้าประตูด้านเหนือแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์และดูสิ ที่นั่นมีผู้หญิงหลายคนนั่งร้องไห้เพื่อเทพทัมมุส และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยเจ้าเห็นแล้วใช่ไหมเจ้ายังจะเป็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนมากยิ่งกว่านี้อีก และพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาในลานชั้น ในแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ดูสิ ตรงทางเข้าพระวิหารของพระยาเวห์ระหว่างเชือดเหนียงและแท่นบูชานั้นมีชายประมาณ25คน หันหลังให้พระวิหารของพระยาเวห์และหันหน้าของพวกเขาไปทางทิศตะวันออก กำลังนมัสการดวงอาทิตย์ ตรงตะวันออกนั้น และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นไหมบุตรมนุษย์เอ๋ย สิ่งน่าสะอิดสะเอียนของพงศ์พันธุ์ยูดาห์ที่พวกเขาทำอยู่ที่นี่ ยังเลวไม่พอหรือเขาทั้งหลายจึงทำให้แผ่นดินเต็มด้วยความทารุณอีกเพื่อให้เรากิ้วยิ่งขึ้นและดูสิเขาทั้งหลายยังเอากิ่งไม้มาแตะจมูกพวกเขา ดังนั้นเราเองจะทำด้วยความโกรธ ในตาของเราจะไม่ปราณี เราจะไม่สำแดงความกรุณาและ แม้ว่าพวกเขาจะร้องด้วยเสียงอันดังใส่หูของเราเราก็จะไม่ฟังพวกเขา เอเสเคียลบทที่ 9 เข่นฆ่าพวกไหว้รูปเคารพ และพระองค์ทรงเปล่งเสียงดังเข้าหูข้าพเจ้าว่า บรรดาเพชฌฆาตของเมืองเอ๋ยจงมานี่ และถืออาวุธทำลายมาด้วย และนี่เนี่ยมีชาย6คนเข้ามาจากทางประตูบน ซึ่งหันหน้าไปทางเหนือ แต่ละคนถืออาวุธทำลายล้างมาและมีชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าป่าน มีกล่องเครื่องเขียนที่เอวอยู่ท่ามกลางพวกเขาและเขาทั้งหลายเข้ามาแล้วยืนอยู่ที่ข้างแท่นของทองสำริด พระสิริของพระเจ้าแห่งอิสราเอลที่อยู่บนเครูบได้ถูกขึ้นไปยังธรณีประตูพระนิเวศและพระองค์ตรัสเสียง เรียกชายซึ่งนุ่งห่มผ้าป่านที่มีเครื่อง กล่องเครื่องเขียนที่เอวและ พระยาเวห์ตรัสสั่งเขาว่าจงเข้าไปในนครกรุงเยรูซาเล็ม และทำเครื่องหมายไว้ที่หน้าผากของบรรดาคนที่ถอนหายใจและคร่ำครวญเนื่องจากสิ่งน่าสะอิดสะเอียนทั้งหมด ที่ทำกันในเมืองนั้น และพระองค์ตรัสกับชายคนอื่นให้ข้าพเจ้าได้ยินว่าจงไปตลอดนครตามหลังชายคนนั้นแล้วฆ่าฟันเสีย ในตาของเจ้าทั้งหลายได้ปราณีและเจ้าอย่าสำแดงความกรุณา จงฆ่าทำลายทั้งคนแก่คนหนุ่มและหญิงสาวทั้งเด็กและผู้หญิง แต่อย่าเข้าใกล้ผู้มีเครื่องหมายและจงเริ่มต้นที่สถานนมัสการของเรา ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงตั้งต้นกับพวกชายแก่ผู้อยู่หน้าพระนิเวศนั้นแล้วพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงทำให้พระนิเวศเป็นมลทินจงทิ้งผู้ถูกฆ่าให้เต็มลานจงไปเถิด เขาทั้งหลายจึงออกไปที่ และฟาดฟันในนครขณะที่เขาทั้งหลายกำลังฟาดฟันอยู่นั้นข้าพเจ้าอยู่ตามลำพังข้าพเจ้าก็ซบหน้าลงถึงดินร้องว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายพระองค์จะทรงทำลายคนอิสราเอลที่เหลืออยู่จนนั้นจนหมด เพื่อระบายความโกรธของพระองค์หรือเหนือเยรูซาเล็มหรือ และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบาปของพงศ์พันธุ์อิสราเอลและยูดาห์มีมากมายยิ่งนัก แผ่นดินก็เต็มด้วยโลหิตและความอยุติธรรมเต็มนครเพราะพวกเขากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงทอดทิ้งแผ่นดินนี้และพระยาเวห์ไม่ทอดพระเนตรอีก และสำหรับเราเองในตาเราจะไม่ปราณีและเราจะไม่สำแดงความกรุณาแต่เราจะลงโทษเหนือศีรษะของพวกเขาตาม ความประพฤติของเขา และดูสิชายหนุ่มนุ่งผ้าป่านหนีบกล่องเครื่องเขียนที่เอวนั้นได้นำถ้อยคำกลับมาข้าพเจ้า ได้นำกลับมากล่าวว่าข้าพระองค์ได้ทำตามทุกสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาข้าพระองค์ไว้นั้นแล้ว เรามาต่อกันที่เอเสเคียลบทที่10พระสิริของพระเจ้า พรากจากกรุงเยรูซาเล็ม แล้วข้าพเจ้ามองดูนี่แน่ที่ พื้นฟ้าซึ่งอยู่เหนือศีรษะเหล่าเครูบนั้น มีสิ่งที่มีลักษณะคล้ายพระที่นั่งที่เป็นเหมือนไพลินปรากฏขึ้นเหนือเครูบเหล่านั้น และพระองค์ตรัสกับชายสวมเสื้อผ้าป่านว่า จงเข้าไปในที่ระหว่างวงล้อมซึ่งอยู่ในเครูบ จงกอบถ่านคุเต็มอุ้งมือทั้งสองของเจ้าจากที่ระหว่างพวกเครูบแล้วนำไปโปรยเพื่อเหนือนครนั้น และชายคนนั้นก็เข้าไปต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้า ส่วนพวกเครูบนั้นเป็นอยู่ ขออภัยครับส่วนพวกเครูบนั้นยืนอยู่ ด้านใต้ของพระนิเวศในขณะที่ชายคนนั้นเข้าไปและลานชั้นในก็เต็มด้วยเมฆ และพระสิริของพระยาเวห์ก็ขึ้นจากเครูบไปยังธรณีประตูพระนิเวศ และพระนิเวศนั้นก็เต็มด้วยเมฆและลานนั้นก็เต็มด้วยความสุขสายของพระสิริของพระยาเวห์ส่วนเสียงปี่ของเครูบก็ได้ยินไปถึงลานชั้นนอก เหมือนพระสุรเสียงของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เมื่อพระองค์ตรัส และเมื่อพระองค์ทรงบัญชาชายที่สวมเสื้อผ้าป่านว่าจงไปเอาไฟมาจากที่ระหว่างวงล้อคือจากระหว่างพวกเครูบชายนั้นก็เข้าไปและยืนอยู่ ข้างวงล้อวงหนึ่งเครูบตัวหนึ่งได้ยื่นมือของตนจากระหว่างพวกเครูบไปยัง ไฟซึ่งอยู่ระหว่างเครูบแล้วหยิบไฟขึ้นมาบ้างและใส่อุ้งมือของชายที่สวมเสื้อผ้าป่านชายนั้นก็รับนำออกไป และในพวกเครูบนั้น มีสิ่งปรากฏ เหมือนมือมนุษย์อยู่ใต้ปีก แล้วข้าพเจ้ามองดูดูสิมีวงล้ออยู่สี่วงข้างๆพวกเครูบวงล้ออยู่ข้างเครูบและหนึ่งวงล้อลักษณะวงล้อนั้นเหมือนแสงของเบริล วงล้อทั้งสี่มีลักษณะเหมือนกันคือเป็นเหมือนวงล้อซ้อนในวงล้อ เมื่อเคลื่อนที่พวกเครูบ จะไปทางด้านในของใบหน้าทั้งสี่ก็ได้ทั้งนั้น พวกเขาเคลื่อนที่โดยไม่ต้องหันเลยเพราะพวกเขาจะไปตามทิศที่ศีรษะมุ่งหน้าไปนั้นเคลื่อนโดยไม่ต้องหันเลย และเมื่อร่างกายของพวกเขา รวมทั้งหลังมือปีกและวงล้อคือวงล้อของทั้งสี่ตนนั้นแล้วเต็มด้วยนัยน์ตาโดยรอบ ข้าพเจ้าได้ยินกับหูว่าวงล้อเหล่านั้นเรียกว่าวงล้อหมุน เครูบแต่ละตน มีหน้าตาสี่หน้า หน้าแรกเป็นหน้าเครูบ หน้าที่สองเป็นหน้ามนุษย์หน้าที่สามเป็นหน้าสิงโตและหน้าที่สี่เป็นหน้านกอินทรี และพวกเครูบก็เหาะขึ้นเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ข้าพเจ้าเห็นที่ริมแม่น้ำเคบาเมื่อเครูบเคลื่อนไปวงล้อก็ตามไปข้างๆพวกเขาด้วยและเมื่อพวกเครูบกางปีกออกมา เพื่อบินขึ้นจากพิภพวงล้อนั้นก็ไม่หันไปทางข้างๆพวกเครูบเลยพวกเครูบหยุดนิ่งวงล้อเหล่านั้นก็หยุดนิ่งเมื่อเครูบเหาะขึ้นวงล้อก็เหาะขึ้นไป กับพวกเขาด้วยและพระวิญญาณของสิ่งมีชีวิตนั้นอยู่ในวงล้อ แล้วพระสิริของพระยาเวห์ไปจากธรณีประตูพระนิเวศสถิตเหนือพวกเครูบ เมื่อพวกเครูบกางปีกบินขึ้นพวกเขาเหาะไปจากพิภพต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้าเมื่อพวกเขาเข้าไปวงล้อ ตามไปข้างๆด้วยและไปยืนอยู่ที่ข้างหน้าประตูตะวันออกของพระนิเวศพระยาเวห์และพระสิริของพระเจ้าของอิสราเอลก็อยู่ในเครูบพวกนั้น นี่คือสิ่งที่มีชีวิตที่ข้าพเจ้าได้เห็นซึ่งอยู่ใต้พระเจ้าแห่งอิสราเอลที่มีริมแม่น้ำเค ขออภัยครับ ที่ริมแม่น้ำเคบาและข้าพเจ้าทราบว่าเป็นเครูบเครูบทุกตนมีสี่หน้าและสี่ปีกและใต้ปีกมีลักษณะของมือมนุษย์ ส่วนรูปลักษณะของใบหน้าเหล่านี้เป็นใบหน้าซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นที่ริมแม่น้ำเคบา ทั้งลักษณะและลำตัวแต่ละตนเคลื่อนที่ตรงไปข้างหน้าของเขา อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบฮีบรูบทที่ 13 การปฏิบัติที่พอพระทัยพระเจ้า จงให้ความรักพี่น้องมีอยู่ต่อกันเสมอไป อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้าเพราะว่า โดยการทำเช่นนั้นบางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว จงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกคุมขังอยู่ เหมือนหนึ่งว่าพวกท่านก็ถูกขังอยู่กับพวกเขาด้วยจงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกทำทารุณเหมือนหนึ่งว่าร่างกายของพวกเขานั้นก็ถูกกระทำด้วย จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวงและให้เตียงสมรสปราศจากมลทิน เพราะคนที่ปรากฏผิดทางเพศและคนที่ล่วงประเวณีนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษาท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยเพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัวใครจะทำอะไรกับข้าพเจ้าได้เล่า จงระลึกถึงบรรดาผู้นำของพวกท่านผู้กล่าวว่าพระวจนะของพระเจ้ากับพวกท่านจงพิจารณาดูผลบั้นปลายชีวิตของพวกเขาแล้วจงเลียนแบบความเชื่อของพวกเขาพระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจอย่าหลงไปตามคำสอนแปลกๆต่างๆเพราะว่าเป็นการดีที่ ให้ใจเข้มแข็งโดยพระคุณไม่ใช่โดยกฎเกณฑ์เรื่องอาหารซึ่งไม่เป็นประโยชน์แก่คนที่ดำเนินตามเลยเรามีแท่นบูชาแท่นหนึ่งและคนที่ปฏิบัติในพระวิหารนั้นไม่มีสิทธิ์รับประทานของจากแท่นนั้น เพราะร่างของสัตว์เหล่านั้น ขออภัยครับเพราะร่างของสัตว์เหล่านั้นที่มหาปุโรหิตได้เอาเลือดเข้าไปในศาลศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปนั้นเขาเอาไปเผาเสียนอกค่าย เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงได้ทรงทนทุกข์ภายนอกประตูนครเช่นเดียวกันเพื่อทรงชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง เพราะฉะนั้นให้เราออกไปหาพระองค์ภายนอกค่ายนั้นโดยแบกรับคำดูหมิ่นเหยียดหยามที่พระองค์ทรงทน เพราะว่าเราไม่มีนครที่ขออภัยครับเพราะว่าเราไม่มีนครที่ถาวรอยู่ที่นี่แต่เราแสวงหานครที่จะมาในภายหน้า เพราะฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไปโดยพระองค์นั้น คือถวายผลจากปากที่ยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์ อย่าละเลย ที่จะทำความดีและแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกันเพราะเครื่องบูชา อย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าจง นบนอบเชื่อฟังบรรดาผู้นำของท่านทั้งหลาย เพราะว่าพวกเขาดูแลรักษาจิตวิญญาณของพวกท่านอยู่อย่างคนที่ต้องถวายรายงาน จงให้พวกเขาทำงานนี้ด้วยความชื่นชมยินดีไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์กับท่านเลย จงอธิษฐานเผื่อเราเพราะเราแน่ใจว่าเรามีมโนธรรมที่ดีและปรารถนาที่จะประพฤติตัวดีงามในทุกเรื่องข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านมาก ขออภัยครับข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านมากขึ้นให้อธิษฐานเช่นนั้นเพื่อข้าพเจ้าจะได้กลับไปอยู่กับท่านเร็วยิ่งขึ้น คำอวยพรและคำอำลา ขอพระเจ้าแห่งสันติสุขผู้ทรงนำพระผู้เลี้ยงแกะยิ่งใหญ่คือพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขึ้นมาจากความตายโดยโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ทรงให้พวกท่านเพียบพร้อมด้วยสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะทำพระทัยของพระองค์โดย ทรงทำงานในเราให้เกิดผลพอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ทรงพระเยซูคริสต์ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอวิงวอนพวกท่านให้อดทนฟังคำเตือนสตินี้ และเพราะข้าพเจ้าเขียนมาถึงพวกท่านแต่เพียงย่อๆเท่านั้นพวกท่าน พึงทราบว่าทิโมธีน้องของเราถูกปล่อยเป็นอิสระแล้วถ้าเขามาถึงเร็วข้าพเจ้า กับเขาก็จะไปพบพวกท่านข้าพเจ้าขอฝากคำทักทายมายังบรรดาผู้นำของพวกท่าน และธรรมิกชนทั้งปวง พวกพี่น้องที่มาจากอิตาลีก็ฝากคำทักทายมายังพวกท่านด้วยขอพระคุณดำรงอยู่กับทุกคนเถิด จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบประจำวันศุกร์ที่ 18 เดือนพฤศจิกายน 2022 อาเมน